สวัสดีครับ นะครับ อากาศนะครับ แดดสุดยอดเลยนะครับ วันนี้พามาหากับข้าวนะครับ ที่บ่อนะครับที่ขุดไว้นะครับ ขุดไว้หลายบ่อนะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ 13 ไร่นะครับ อันนี้เป็นบ่อลูกสุดท้ายนะครับ รวมทั้งหมด 4 บ่อนะครับ บ่อลูกนี้เป็นลูกที่ 4 นะครับ มาหากับข้าวนะครับ เนี่ยครับมาหว่านแห โอ้โหปลาเยอะมากนะครับ ปลาที่เข้ามา อาศัยอยู่ตามธรรมชาตินะครับ ส่วนมากก็จะเป็นปลาดุกกับปลากดนะครับ จะเยอะนะครับ ก็มีปลาช่อนบ้างนะครับ แต่ก็ไม่มากเท่าปลาดุกนะครับปลาดุกจะเยอะมากนะครับนี่ ได้มาเต็มแหเลยนะครับมาปลดกันนะครับ ปลดกว่าจะเสร็จนะครับ แต่ละแห ต้องพานะนะครับที่เลี้ยงวัวแถวนั้นนะมาช่วยนะครับปลดนะครับปลากดตัวไซส์สวยเลยนะครับ ต้องใช้เวลาในการปลดนะครับ ปลดกว่าจะเสร็จก็โอ้โหนะครับต้องใช้เวลาเพราะปลาดุกนะครับต้องใช้ครีมนะครับในการช่วย ปลดปลานะครับ เอามาตัดเงี่ยงออกนะครับถึงจะปลดง่ายนะครับ หวานวันนี้ครับก็มีโทฟี่นะครับช่วงท้ายนะครับ ช่อนยักษ์นะครับช่อนยักษ์ช่อนใหญ่นะครับ อันนี้ก็ปลาดุกนะครับปลาดุกไซส์สวยเลยครับ นะครับ ต้องเอาครีมช่วยนะครับนี่โทฟี่ของเราวันนี้นะครับ ช่อนนะครับไซส์โอ้โห โลครึ่งได้นะครับตัวนี้ใหญ่มากนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ